ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วถามว่าเธอ มาจากดาวดวงไหน ระยับแสงอุ่นหัวใจห่มฟากฟ้า เป็นดวงดาวสว่างไสวในดวงตา เป็นแสงแห่งศรัทธา คำว่ารัก
นี่ แล้วคนรักที่แสนดีของเมย์คนนี้ มาจากดาวดวงไหนกันนะ
ดาว Pluto ใช่ และเรื่องราวของเราก็คงจะเป็นการเดินทางที่ไกลที่สุดของดาว Pluto
เริ่มต้นกันที่ดวงอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูนค่ะ
จานลืมดาว Pluto ปะคะ ดาว Pluto ถูกตัดออกจากระบบสุริยะตั้งแต่ปี 2549 แล้ว
ถูกต้องเก่งมากเลยจ้ะโอบอุ้ม ไออุ่นก็เก่งเหมือนกันนะจำได้ด้วยว่าดาว Pluto เคยอยู่ในระบบสุริยะ
หนูชอบชื่อมันนะคะ Pluto ก็เหมือน Pluto ไร้สาระว่ะ
ฉันคิดมาตลอด ว่าคนที่ควรจะหายไปจากระบบสุริยะไม่ใช่ดาว Pluto แต่เป็นน้องสาวฝาแฝดของฉันเอง
ยาย ยายเป็นอะไรยายเกิดอะไรขึ้น
อบรถชนอบรถชน
ฉันต้องทำยังไง ถึงจะได้ดาว Pluto กลับเข้ามาในระบบสุริยะจักรวาลอีกครั้ง
อาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่รับรู้ด้วยใจจะโคจรอยู่ที่ใดแต่ยังคิดถึงทุกนาทีเพราะคำว่ารักใช่ไหมดึงดูดใจให้เราขยับเข้าใกล้กันถึงจะเป็นดาว Pluto ก็ไม่ได้ไกลเท่าไรไม่เห็นได้ด้วยตาแต่รับรู้ด้วยใจจะโคจรอยู่ที่ใดแต่ยังคิดถึงทุกนาทีเพราะคำว่ารักใช่ไหมดึงดูดใจให้เราขยับเข้าใกล้กันถึงจะเป็นดาว Pluto ก็ไม่ได้ไกลเท่าไร
เชิญครับ เชิญเลยครับ เข้าไม่ได้ครับ
ทำไมไม่ให้แขกเข้าอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ให้แขกเข้าครับแต่คุณดูท่าทางจะมาก่อกวนมากกว่า
จริงๆก็ไม่ได้อยากจะมาหรอก ฝากด้วย
ไออุ่น โอ๊ยตายแล้วแกนี่ทำไมเพิ่งมา
ยายบ่นทำไมเนี่ยบอกเลยว่าติดลูกค้า
แกดูสิเนี่ยแขกเข้ามาก็เต็มงานแล้วแล้วดูแต่งตัวเขาสิเนี่ยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้เลยอย่าทำให้น้องต้องอาย
ขี้บ่นจริงเลยนะยายเนี่ย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ยายเจ้าสาวค่ะขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับที่มาร่วมงานของเราในวันนี้
การที่เราสองคนได้เจอกัน ได้รักกัน อุ้มบอกได้เลยค่ะว่ามันเป็นเดสตินี ขอบคุณพรหมลิขิต ที่ทำให้อุ้มได้มาเป็นแอร์โฮสเตสในสายการบินของคุณพ่อนะคะ
ขอบคุณอุ้ม ที่เข้ามาเป็นนางฟ้าของผม ผมตกหลุมรักอุ้มตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน และก็รักมากขึ้นทุกวัน ขอบคุณอุ้ม ที่ยอมเปิดใจ ยอมรับในตัวผม ขอบคุณที่เชื่อใจ ฝากชีวิตไว้กับผม ผมสัญญาด้วยหัวใจของผมครับ ว่าผมจะดูแล และรักผู้หญิงคนนี้ตลอดไป
สองคนจะเพิ่งรักกันได้ไม่นาน แต่อุ้มเชื่อค่ะ ว่ามันจะคงอยู่ตลอดไป
ตลอดไปครับ
เอา ดูน้องมันสิ
อะไรยาย ก็ดูอยู่นี่ไง
ไม่ใช่ดูอย่างเดียวต้องเอาอย่างน้องมันด้วย แกน่ะ หางานดีๆทำให้ได้ได้แล้ว จะได้เจอแฟนดีๆแล้วก็มีครอบครัวดีๆอย่างอุ้มมัน นะ ยายจะได้หายห่วง
คนเห็นเขามีความสุขไม่ได้เลยเหรอ ถ้าแกมีความสุขจริงอะ แกไม่ออกจากงานมาหาเขาหรอก จนป่านนี้แล้วพี่ยังไม่เลิกคิดว่าตัวเองรู้ดีทุกเรื่องอีกนะ ที่เขามาเนี่ย เพราะว่าเขามีธุระจะพูดด้วย เรื่อง พี่จำได้ไหม ที่พี่บอกว่า พี่จะชดใช้เรื่องที่ปลอมตัวเป็นเขาอะ
เขาว่าเราสองคนน่ะเป็นฝาแฝดที่แตกต่างกันที่สุดแล้ว ก็แค่ได้ทุนเรียนเอกชน จะทำเป็นสูงส่งมันตลก ยังไงแกก็หนีความจริงที่ว่าเราสองคนหน้าเหมือนกันไม่ได้หรอก ถ้าอย่างนั้นน่ะ เขาจะทำให้พี่เห็นเองว่าเขากับพี่อ่ะ ต่างกันได้อีกแค่ไหน งั้นเขาก็ต้องทำให้ดูว่าเราสองคนเหมือนกันแค่ไหนปะ งั้นเริ่มจากฉันไปเรียนแทนแกก่อนเลย ดูดิว่าจะมีคนจับได้ไหมเฮ้ยหยุด เฮ้ยเอาคืนเขามาเอามาเดี๋ยวนี้เลยนะพี่เอาเสื้อเขาไปใส่เอาชื่อเขาไปทำเชี่ยอะไรเนี่ย ใครทำอะไรแกอะ เป็นพี่จริงๆด้วยอะ เชี่ยพวกอันธพาลเดี๋ยวกูจัดการมัน ไปจัดการมันแล้วให้มันมาจัดการเขาต่องั้นเหรอ เราจะให้ทำไงอะ ก็เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วอะ ให้แกตบฉันแทนไหมล่ะ พี่ต้องชดใช้ วันหนึ่งฉันจะชดใช้ให้แก ทุกอย่างเลย ห้ามหลอก เออไม่หลอกหรอก ถ้าพูดแล้วไม่ทำอ่ะ จะไปเห่าหน้าวัด เขาจะจำไม่ได้อ่ะ พี่จำได้อย่ามาบิดนะ พูดแล้วทำไม่ได้จะไปเห่าหน้าวัดพี่พูดเอง จะเอาเงินปะ อ่ะจะให้ทำอะไรก็ว่ามา พี่ช่วยไปบอกเลิกแฟนอีกคนหนึ่งของเขาให้หน่อยสิ คืออะไรอ่ะ นี่แกคบซ้อนเหรอ พี่ไม่จำเป็นจะต้องรู้รายละเอียดหรอก แค่ปลอมตัวเป็นเขา แล้วก็ไปบอกเลิกคนนั้นให้ก็พอ โห แกนี่แม่งสุดเลยว่ะ จะเข้าหอกับผัวใหม่อยู่แล้วยังไม่บอกเลิกแฟนเก่าอีกอะ ทุเรศไปปะ เขาไม่ได้ให้พี่มาด่า เขาให้พี่ไปบอกเลิกให้ แล้วทำไมฉันต้องทำด้วย ชดใช้ไง นี่คือสิ่งที่พี่ต้องชดใช้ นี่ ขออะไรให้ไม่มีสติหน่อยดิ ตอนที่เขาปลอมตัวไปเป็นแกเนี่ยแค่ขำๆไม่ได้ไปทำเลวทำชั่วที่ไหน
เรื่องไหนที่แกเป็นคนทำชั่วไว้ แกก็ไปแก้เอาเองแล้วกัน อย่าดึงเขาเข้าไปอยู่ในวงจรอุบาท พี่ไอหยุดเดี๋ยวนี้นะพี่ไอกลับมาคุยกันก่อน ไม่มีอะไรต้องคุยละ เขายอมผิดคำพูดไปเห่าเป็นหมาหน้าวัดดีกว่ามาทำเรื่องชั่วๆแทนแก แต่ถ้าเขาขอร้องให้ช่วยในฐานะน้องสาวล่ะ
มาทำอะไรตรงนี้เหรอครับ
ไม่มีอะไรค่ะ แค่ออกมาสูดอากาศเฉยๆอะ
น่าดูเครียดๆนะ มีอะไรหรือเปล่า ผมอยากให้เราคุยในทุกเรื่อง
ค่ะ อุ้มจะบอกคุณทุกเรื่อง ฉันเคยคิดว่าคนอย่างอบอุ้ม ทั้งเห็นแก่ตัว ทั้งน่ารำคาญ แต่ลืมคิดไปว่า นั่นคือน้องสาวคนเดียวของฉัน
ลูกผมเป็นไงบ้างครับ
หมอเสียใจด้วยนะครับ
พ่อลูกแม่
ญาติคุณอบอุ้มใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
หมอผ่าตัดเอาเลือดที่คั่งออกจากเยื่อหุ้มสมองเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้คนไข้ยังไม่รู้สึกตัวครับ แล้วถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลง หมอจะแจ้งให้ญาติทราบทันทีครับ
ขอบคุณค่ะ กลับมาเถอะอบอุ้ม กลับมาให้ฉันทำหน้าที่พี่ของแกก่อน อุ้มปลอดภัยแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ฟื้น หมอก็เลยยังไม่ให้เยี่ยมอ่ะ คงต้องรอดูอาการวันต่อวัน
ขอให้มันหายไวๆเถอะ วันแต่งงานแท้ๆก็ต้องมาเกิดเรื่องแบบเนี้ย สงสารมันอะจะได้มีคู่ชีวิต ก็ต้องมาตายจากกัน
แจน แกรู้ทุกเรื่องของไอ้อุ้มใช่ไหม
พี่พูดถึงเรื่องอะไรอะ
แกรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าอุ้มมีแฟนอะแต่ว่าไปแต่งงานกับพอ
พี่ถามทำไมอะ
ที่ฉันถามอะ ก็เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่ฉันจะช่วยอุ้มได้ บอกมาแฟนอุ้มเป็นใครแล้วอยู่ที่ไหน
สวัสดีค่ะคุณอุ้ม ไม่ได้มานานเลยนะคะ คุณเมย์ให้ไปรอที่ห้องอ่านหนังสือที่เดิมค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ ผู้ชายอะไรชื่อเมย์วะ อุ้ม
อุ้มเหรอ เม อุ้มจริงๆด้วย ใบหน้า ดวงตา จมูก ริมฝีปาก อุ้มกลับมาหาเมย์แล้วจริงๆใช่ไหม
เธอดึงหน้าของฉันให้โน้มลงมา แตะหน้าผากเล็กๆของเธอ เข้าที่หน้าผากของฉัน และไล่เลื้อยมาที่จมูกน้อยๆนั้น เสียงลมหายใจแผ่ว ดังกังวาน ราวกับต้องการการยืนยันการมีอยู่จริงของเราทั้งคู่ ริมฝีปากอ่อนนุ่มคู่นั้น และเลียดชิมริมฝีปากแต่ละส่วนของฉัน ราวกับมันมีรสอร่อย ทุกการสัมผัสของเธอ อ่อนโยน แต่ก็รุนแรงด้วยความโหยหา ดูดดื่ม แต่ก็แผ่วเบา ราวกลัวการแตกสลาย ชั่ววูบที่รสสัมผัสแห่งรักชวนหวานหวามเข้าครอบงำ ฉันเผลอลืมไปว่า นี่คือแฟนของน้องสาวตัวเอง เดี๋ยวก่อนเมย์
ขอโทษ อุ้มคงไม่อยากจูบเมย์
ไม่
แปลว่าอยากจูบ
ใช่ แต่ก็ไม่ แต่ก็ใช่แหละ เมย์แต่ว่า เราควรคุยกันหน่อยไหม
คุยสิ คุยเรื่องอะไรล่ะ
เรื่องเมย์
ตั้งแต่เมตาบอดเราก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน
อย่าบอกนะอบอุ้ม ว่าแกทิ้งเขาเพราะว่าเขาตาบอด
ตอนนี้อุ้มก็ตื่นบอกเลิกเองไม่ได้ มึงก็บอกเลิกเขา จะได้หายค้างคาใจกัน คิดซะว่าล้างบาปให้น้องมึงด้วย
ก็อาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่รัก